อ่ะก็สวัสดีครับนักศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในการปฏิบัติงานช่างเนอะซึ่งต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีลักษณะของการสรุปให้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็คือในถ้าพูดถึงในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย ก็คือลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรคือการปราศจาก อ่าภัยเนอะหรือปราศจากอุบัติเหตุเนอะ ซึ่งอุบัติเหตุก็หมายถึงอะไรครับอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราทำไมครับไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับความปลอดภัยนะครับในการปฏิบัติงานก็คืออะไรครับคือการทำงานที่ไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเอง นะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับ เวลาเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องอะไรครับทำงานด้วยความ ระมัดระวังนะอย่าประมาทอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็มีแนวทางดังนี้นะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ เวลาที่เราทำงานเนี่ยเราต้องแต่งกายให้ทำไมครับ ให้แต่งกายให้รัดกุม นะครับ เก็บผมเก็บผมอะไรประมาณนี้ไว้นะครับ สองนะครับ ในขณะที่เราปฏิบัติงานเนี่ย เราไม่ควรที่จะทำไมครับ หยอกล้อหรือเล่นกันนะครับ เพราะบางทีเนี่ยในการที่เราหยอกหยอกล้อหรือเล่นกันเนี่ยนะครับ แล้วเครื่องจักรทำงานอยู่เนี่ย มันอาจจะมีการพลาดพลั้งนะครับ แล้วก็มืออาจจะไปโดนเครื่องจักรได้นะครับ สามนะครับ ไม่ควรดื่มของมึนเมาหรือแอลกอฮอล์นะครับ อ่า ไม่ควรดื่มนะครับ แล้วก็มาทำงานนะครับ ไม่ควรนะครับ ก็อย่างว่านะเขาบอกว่าทำไมครับ ดื่มแล้วทำไมครับ ไม่มีสตินะครับ ก็ต้อง ก็ก็ต้องระวังด้วยนะครับ อย่าดื่มนะครับ สี่นะครับ ก่อนที่จะปฏิบัติงานนะครับ เราควรจะมีการตรวจสภาพของเครื่องจักรนะครับ รวมไปถึงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้งานนะครับ แล้วก็ในสถานที่ที่เราปฏิบัติงานน่ะควรจะ ควรที่จะมีอากาศถ่ายเทนะครับ รวมถึงนะครับ แสงสว่างที่เพียงพอด้วยนะครับ หกนะครับ ในการที่เราจะทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเนี่ยเราทำไมเราต้องทำไมครับ เราก็ต้องรู้วิธีการใช้ของมันก่อนนะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับ ต้องไปอบรมก่อนหรืออ่าน หรือทำความเข้าใจกับเครื่องจักรมันก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำไมครับ ก่อนที่จะปฏิบัติงานนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ทำไมครับ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ เจ็ดนะครับ ถ้าเครื่องจักรชำรุดนะครับ ควร เขียนป้ายบอกไว้นะครับ แปดนะครับ ควรสวมหมวกนิรภัยนะครับ ในการปฏิบัติงานเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะ ในลักษณะของงานก่อสร้างนะครับ แล้วก็เก้านะครับ หากมีน้ำหรือน้ำมันนะครับ หกลงบนพื้นนะครับเราควรที่จะทำไมครับทำความสะอาดทันทีนะครับเพื่อป้องกันทำไมครับการลื่น นะครับแล้วอาจจะเกิด หัวฟาดพื้นได้นะครับต้องระวัง สิบนะครับเครื่องจักรที่มีการทำงานหรือมีการเคลื่อนไหวนะครับด้วยความเร็วสูงเนี่ย นะครับบางทีเนี่ยเราต้องมีทำไมครับ มีการ์ดมีการ์ดป้องกันนะครับยกยกตัวอย่างเช่นพวกสายโพสายพานของเครื่องจักรเนี่ยหน้าที่จะมีการ์ดป้องกันนะครับเผื่อบางครั้งเนี่ย มือเราอาจจะเข้าไปไปโดนได้นะต้องระวังนะครับ โอเคเนื้อประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูนะครับเครื่องหมายความปลอดภัยนะครับ เครื่องหมายความปลอดภัยนะครับก็จะมีด้วยกันหกประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือเครื่องหมายห้ามนะครับสองก็บังคับสามก็เครื่องหมายเตือนสี่ก็เครื่องหมายแสดงความปลอดภัยนะครับ ห้าก็เครื่องหมายแสดงอุปกรณ์เกี่ยวกับอัคคีภัยรวมไปถึงหกเลยครับเครื่องหมายข้อมูลทั่วไปนะครับ โดยเครื่องหมายความปลอดภัยเนี่ยที่แสดงภายในโรงงานอุตสาหกรรม หรือสถานประกอบการอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เพื่อที่จะทำไมครับเพื่อที่จะเป็นสื่อ สื่อให้เรารู้ว่า อ่าไอ้บริเวณตรงเนี้ยมันมีอะไรนะครับ โดยเขามีวัตถุประสงค์ดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับเพื่อเตือนให้ทราบถึงอันตรายที่เกิด ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงการห้ามและการบังคับต่างๆนะครับสองนะครับเพื่อเตือนให้ทราบถึงข้อปฏิบัติการป้องกันอันตรายและเหตุฉุกเฉิน นะครับ แล้วก็สามนะครับ อ่าเป็นการบอกตำแหน่งที่ตั้งของอุปกรณ์นะครับเช่นอุปกรณ์ดับเพลิงอุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะครับ รวมถึงสี่นะครับ เป็นการบอกข้อมูลและทิศทางให้ผู้ปฏิบัติงานหรือผู้เยี่ยมชม สถานที่ได้ทราบนะครับว่า พื้นที่นี้อาจจะเป็นลักษณะของอยู่ตำแหน่งพื้นที่เนี้ย คืออะไรนะครับบริเวณไหนนะครับ อ่ะเราก็มาดูต่อนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของป้ายนะครับถ้าเป็นลักษณะของเครื่องหมายห้ามนะครับเราก็จะเห็นเป็นวงกลมแล้วก็มีคาดนะครับเป็นสีแดงนะครับถ้าเป็นเครื่องหมายเตือนนะครับก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ภายในมีสีเหลืองนะครับแล้วก็มีตาสัญลักษณ์เตือนภัยต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะของเครื่องหมายบังคับก็เป็นวงกลมสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีมีลักษณะของ อ่าสัญลักษณ์ บังคับนะครับถ้าเป็นลักษณะของเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยนะครับก็จะเป็นลักษณะสีเขียวนะครับแล้วภายในก็จะบอก บอก อ่าบอกถึงสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ อ่าโอเคนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับเครื่องหมายห้ามเครื่องหมายเตือนเครื่องหมายบังคับแล้วก็เครื่องหมายแสดงภาวะความปลอดภัยนะครับ อ่าอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับทางหนีไฟนะครับทางออกฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายบังคับนะ อาอาจจะต้องบังคับใส่หมวกนะครับบังคับใส่แว่นบังคับใส่รองเท้าบังคับใส่เอียปลั๊กอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายบอกตำแหน่งเนอะตำแหน่งถังดับเพลิงนะครับป้ายห้ามสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ อ่าป้ายเตือนนะก็เป็นลักษณะของอะไรครับเตือนอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเตือนวัตถุระเบิด อ่าเตือนของหล่นใส่หัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งไอ้ป้ายพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนอีกในวิชาอีกวิชาหนึ่งนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อันนี้อาจารย์ก็สรุปมาให้ก่อนนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูมาตรฐานมาตรการนะครับที่เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ อาจจะเป็นลักษณะอ่าอยู่ภายในสถานประกอบการเนอะ หรือภายในโรงงานของเรานะครับเราก็ต้องทำไมครับก็ต้องมีการจัดตั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับรวมถึงกรรมการด้วยนะครับแล้วเราก็ควรที่จะต้องมีอะไรครับเครื่องมือป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของถังดับเพลิงนะครับชุดปฐมพยาบาลต่างๆนะครับรวมไปถึงก็ต้องมีอะไรครับมีการจ่ายค่าตอบแทนด้วยนะครับซึ่งอาจจะมีลักษณะของการทำประกันสังคมไว้นะครับ แล้วก็การที่จะทำให้โรงงานของเราเนี่ยมีความปลอดภัยเนี่ยฝ่ายบริหารนี่ทำไมครับต้องเห็นถึงความสำคัญด้วยนะครับ และรวมไปถึงนะครับในการที่เราจะ เพิ่มความปลอดภัยนั้นนะครับเราก็ต้องมีความรู้ใช่ไหมเราก็ต้องเป็นลักษณะของการจัดทำโครงการหรือไม่ก็เป็นลักษณะของการจัดฝึกอบรมนะครับ เพื่อที่จะอบรมให้กับพนักงานนะครับเพื่อที่จะให้มีความรู้และรู้จักอะไรครับที่จะป้องกันอุบัติภัยนะครับไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับในเรื่องของการปฐมพยาบาลนะครับการปฐมพยาบาลนะครับก็หมายถึงการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับจากอุบัติเหตุ นะครับหรือเจ็บป่วยกระทันหันนะครับณที่เกิดเหตุ นะครับให้พ้นอันตรายก่อนที่จะ ส่งถึงมือแพทย์เบื้องต้นนะครับ นะครับโดยใช้อุปกรณ์เท่าที่มีนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นลักษณะของ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยปลอดภัย นะครับไม่ได้รับ ความพิการนะครับหรือเสียชีวิต นะครับหรือลดความเจ็บป่วยลงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเนะตัวอย่างของการปฐมพยาบาลอย่างยกตัวอย่างเช่นคนเป็นลม นะครับ อาการของคนเป็นลมก็ทำไมครับวิงเวียนหน้ามืด ตามัวหน้าซีดนะครับวิธีปฏิบัติก็ทำไมครับถ้าผู้ป่วยเนี่ย เวียนศีรษะนะครับหรือหน้ามืดก็ต้องให้ทำไมครับ ต้องให้เขาสูดหายใจยาวๆนะครับแล้วก็ อย่าให้มีคนมุงนะแล้วก็ให้เขาอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้บริถ่ายมีอากาศถ่ายเทนะครับ อ่าถ้าผู้ป่วยหมดสติ นะครับเราควรให้ผู้ป่วยนอนหงายนะครับ นะครับแล้วก็นอนราบก็ได้นะครับแล้วก็ทำไมครับคลายเสื้อผ้าให้หลวมๆนะครับอย่าให้คนมุงให้อากาศถ่ายเท เอายาดมให้ให้ดม นะครับรวมไปถึงเลยครับผู้ป่วยอาจจะมีเหงื่อก็เช็ดเหงื่อให้แห้งนะครับ ถ้ายังไม่ฟื้นก็ต้องทำตัวให้อบอุ่นนะครับทำการผายปอดหรืออาจจะเป็นลักษณะของการ ถ้าหยุดหายใจก็ต้องอาจการปั๊ม ปั๊มหัวใจหรือทำ ซี พี อาร์ นะครับ อ่ะกรณีผู้ป่วยถูกไฟฟ้าช็อตนะครับ ก็ต้องทำไมครับ ก็ต้องรีบปิดสวิตช์ไฟนะครับหรือถอดปลั๊กออก ถ้าไม่สามารถปิดได้นะครับก็ต้องทำไมครับ ต้องเอาไม้กวาดหรือ หรือเก้าอี้ไม้นะครับเขี่ยให้สายไฟที่ที่ดูดผู้บาดเจ็บเนี่ยออกไปนะครับแล้วก็ควรที่จะตรวจดูการหายใจของผู้ป่วยนะครับถ้าหยุดหายใจอาจจะใช้เป่าปากช่วยหรือทำการปั๊มหัวใจนะครับ ให้เต้นนะครับแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล นะ อ่ะถ้าเป็นลักษณะของ โดนของจากที่สูงหล่นทับนะครับถ้าผู้ป่วยรู้สึกตัวนะครับก็ต้องดูว่า ผู้ป่วยเนี่ยผิดรูปตรงไหนหรือเปล่านะครับแล้วก็อาจจะทำการเข้าเฝือกชั่วคราวนะครับแล้วก็ให้ผู้ป่วยนอนพักนิ่งๆนะครับ ถ้ามีเลือดออกให้ทำการห้ามห้ามเลือดนะครับแล้วก็นำส่งไปโรงพยาบาลนะครับ ถ้าผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวนะครับไม่หายใจคำชีพจรไม่ได้นะครับก็อาจจะทำการปั๊มหัวใจนะครับแล้วก็ ทำให้ฟื้นคืนคืนชีพนะครับแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับ หรืออาจจะทำไมครับเรียกรถพยาบาลมามาที่เกิดเหตุก็ได้นะครับ ในการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญ อย่างมากเลยนะครับบางทีเนี่ย เราไม่รู้ว่าผู้ป่วยเป็นอะไรนะครับในการเคลื่อนย้ายเขาอาจจะทำให้เขาเกิดการพิการได้นะครับ เราก็ต้องมีวิธีการปฏิบัติด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ต้องรู้ว่าผู้ป่วยเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ไหนนะครับบริเวณใดนะครับ ก่อนที่จะทำการ ปฐมพยาบาลหรือเคลื่อนย้ายเนี่ยต้องห้ามเลือดหรือดามกระดูกที่หักก่อนนะครับแล้วก็ เลือกวิธีการเคลื่อนย้ายที่เหมาะสมนะครับอาจจะเป็นการอุ้มก็ได้นะครับอาจจะเป็นการลากนะครับหรืออาจจะเป็นการประคองหรืออาจจะเป็นลักษณะของการใช้เปลก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องทำด้วยความนิ่มนวลมีสติและรอบคอบนะครับ ระวังในเรื่องของศีรษะแขนขาและหลังด้วยนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์เคลื่อนย้ายก็ดีนะครับอย่างเมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับเช่นเปนะครับ นะครับแล้วก็ การเคลื่อนย้ายด้วยเปลควรมีสายรัดกันตกด้วยนะครับแล้วก็ควรดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด นะครับแล้วก็สังเกตชีพจรและการหายใจนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็เป็นลักษณะของรีบส่ง โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับการปั๊มหัวใจนะครับการปั๊มหัวใจหรือ ซี พี อาร์ นะครับก็เป็นลักษณะของการ ช่วยชีวิตฟื้นคืนชีพนะครับด้วยวิธีการปั๊มหัวใจนะครับ นะครับก็เป็นลักษณะของ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะอะไรหัวใจวายหรือจมน้ำนะครับหรืออาจจะขาดออกซิเจนนานนะครับ ซึ่งทำไมครับ ซึ่งภาวะที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสมองเนี่ยก็ภายในสี่นาทีนะเราต้องเราก็ต้องรีบช่วยนะครับ การปั๊มหัวใจนะครับจึงอาจเป็นการช่วยยื้อเวลาและช่วย ฟื้นการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดนะครับที่หยุดกระทันหันนะครับทำให้ หัวใจกลับมาเต้นได้ตามปกตินะครับแล้วก็มีออกซิเจนมาเลี้ยงสมองนะครับ นะครับก่อนที่จะถึงมือแพทย์นะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง ฝึกวิธีการเรียกว่าปั๊มหัวใจด้วยนะครับ ซึ่งก่อนการปั๊มหัวใจควรสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยของพื้นสภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็การสังเกตอาการผู้ป่วยนะครับ ที่กำลังหมดสตินะครับ หากผู้ป่วยกำลังหมดสติให้ลองจับตัวหรือเขย่าที่หัวไหล่นะครับแล้วพูดถามนะครับว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ นะครับโดยเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยตอบโต้กับเรามานะครับหากยังไม่ตอบโต้นะครับก็ต้องให้เรียกคนมาช่วยนะครับ ให้คนบริเวณนั้นมาช่วยนะครับเนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยอาจจะหยุดหายใจได้นะครับเราต้องมีคนมาช่วยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการช่วยนะครับแล้วก็อาจจะติดต่ออะไรครับหนึ่งเก้าหนึ่งหรือรถพยาบาลฉุกเฉินนะครับ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำไมครับเราก็เริ่มทำการปั๊มหัวใจนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมีคลิปวิดีโอ เปิดให้ดูนะครับว่าเขาทำยังไงนะครับนะ นะครับ อ่ะ โอเคเนอะ ก็สุดท้ายแล้วล่ะนะครับ จบแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจยังไงนะครับ ก็ ก็ไลน์มาถามอาจารย์ได้นะครับ นะ โอเคเนอะก็คลิปนี้ก็หมดแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก็รอดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีครับผม